ดีจ้ะพี่น้อง แม่น้อยจะเฮ็ดขนมชั้นนะคะ ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอ ใส่แป้งข้าว แป้งอันนี้เป็นแป้งมันนะคะ แป้งมันทั่วไปนะจ๊ะ แป้งมันที่มีขายในท้องตลาดนะคะ หนึ่งถ้วย สองถ้วยนะคะ ใส่แป้งมันสองถ้วย วางไว้ก่อน ใส่แป้งข้าวเจ้า ครึ่งถ้วยนะคะ จ้ะ พักไว้ก่อนนะคะ เอามาทำน้ำมันบัดนี้ ใส่น้ำตาลทราย หามะกรูดก็เจอ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ สำหรับน้ำตาลทรายแม่น้อยจะใส่ความหวานนี่เอาแต่ความมักเนาะ แม่น้อยจะใส่ถ้วยกว่านะคะ ถ้วยกว่านิดๆ แม่น้อยบ่ค่อยมักหวานแฮง ความหวานให้กำหนดเอาเองแล้วกันนะจ๊ะ แต่ต้องประมาณถ้วยหนึ่งเต็มๆ ถ้าบ่หวานแฮงนะคะ ถ้าหวานหลายก็เพิ่มเข้าไปค่ะ น้ำกะทินะคะ จ้ะ หนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ มันได้เปียกแต่มันอะไร เอาซ้ำนี้นะคะ ถ้วยครึ่ง เกลือค่ะ เกลือนิดหน่อยนะคะ บ่ต้องมากมายนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ คนให้มันละลายนะคะ บางคนจะเอาไปค้างไฟก็ได้นะคะ ใครจะไปค้างไฟก็ได้ ไม่ค้างไฟก็ได้เนาะ แล้วแต่ สำหรับแม่น้อยจะบ่ค้างนะคะ จะใช้วิธีคนแบบนี้ให้ละลายเอา เดี๋ยวขอเวลาคนแป๊บหนึ่งนะคะ มันจะได้บ่เสียเวลาพี่น้องนะคะ หลังจากที่เราคนน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็เอาแป้งเข้ามาจ้ะ คลุกเคล้าแป้งเข้าซะก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆเทน้ำนี่ใส่นะคะ อย่าใส่โจกเทื่อเดียวนะคะ ค่อยๆคนนะคะ ค่อยๆนวดจ้ะ เราจะค่อยๆนวดให้แป้งเนี่ย มันเป็นเนื้อเดียวกันซะก่อน แล้วเราค่อยๆละลายน้ำออกไปให้มันเป็นแป้งน้ำนะคะ เพื่อที่เราจะไปนำไปนึ่งนะคะ นี่จ้ะ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆนวดนะคะ มื้อนี้แม่น้อยบ่มีใบเตยนะคะ ไม่มีใบเตย แต่แม่น้อยจะใส่เป็นน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยใส่แทนนะคะ สำหรับขนมชั้นนี่ผู้ใดสิกินสีหยังก็ใส่ได้เลยนะคะ จะมีเป็นดอกกระเจี๊ยบ ดอกอัญชัน จะเอาสีของดอกไม้ก็ได้ หรือสิเอาสีปรุงแต่งทางอาหารเนาะค่ะ หรือจะใส่ใบเตย ของแม่น้อยนี่เวลาเฮ็ดขนมเพื่อความสะดวกเลยก็คือใส่เป็นน้ำสละเฮลซ์บลูบอยนะคะ ส่วนมากนะคะ มื้อนี้แม่น้อยเฮ็ดบ่หลายนะคะ เพราะว่าแม่น้อยเป็นคนบ่มักกินขนมปานใด เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ นวดมันซะก่อนนะคะ นวดให้นิ่มซะก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ แม่น้อยจะนวดอยู่ประมาณสัก 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวขอเวลานวดแป๊บหนึ่งค่ะ นวดไปเรื่อยๆ ก่อนนะคะ พอนวดได้ 5 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ นี่จ้ะ ใส่น้ำค่อยๆ ลงไปนะคะ น้ำกะทิที่เราผสมไว้นะจ๊ะ ค่อยๆ ละลายออกนะคะ ค่อยๆ นวดให้มันละลายออก ขนมชั้นนี่เขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นงานมงคลเนาะ สำหรับงานมงคล งานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่ต่างๆ นะคะ ใส่บาตร ตักบาตร ถ้าจะให้แบบว่าถูกต้องตาม เขาเอิ้นหยังอะ ลักษณะนะ ก็คือต้องเททั้งหมดเก้าชั้นนะคะ ถ้าเป็นงานมงคลนะคะ เวลาเขาไปสั่งขนมชั้นนี่เขาเจ้าสิ คนเขาเฮ็ดเขาสิฮู้เลยหรอกค่ะ ถ้าแม่ค้าเขาฮู้นะคะ เขาจะเฮ็ดให้เฮาเลยว่าเก้าชั้น คันงานแต่งงาน งานบวช งานขึ้นบ้านใหม่จั่งซี้ เก้าชั้น ก้าวหน้า เจริญก้าวหน้าจั่งซี้นะคะ เป็นขนมโหงวเฮ้งว่าซั่นเข้าไปเนาะ ในช่วงที่เฮาเฮ็ดอันนี้ไว้นะคะ ในช่วงที่เฮาผสมแป้ง ให้พี่น้องตั้งลังถึงไว้นะคะ แล้วก็เอาพิมพ์ที่พี่น้องสิเฮ็ดนะคะ ลงไปนึ่งนะคะ ให้มันร้อนนะคะ ลงไปนึ่งไว้ให้มันร้อน ตอนนี้แม่น้อยได้ตั้งน้ำแล้วนะคะ ขนมชั้นแม่น้อยอาจสิบ่หลายชั้นนะคะ เพราะว่าพิมพ์ของแม่น้อยมันมีจำกัด แล้วก็แม่น้อยเฮ็ดแป้งหน่อยนำนะคะ อันนี้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ เป็นพอสังเขปนะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ เทื่อละน้อย บ่ต้องใจร้อนค่ะ เพราะเราต้องการให้แป้งเฮามันบ่เป็นก้อนนะคะ นี่ค่ะเอามือนวดวนๆไปจ้ะ มันก็ค่อยๆละลายออก จากนั้นเขาก็จะแบ่งออกแล้วก็ แบ่งชั้นของสีนะคะไม่น่าจะเป็นสีขาวกับสีเขียว เขียวน้ำสละแล้วกันนะคะ นี่จ้ะ ใส่ลงไป เห็นไหมคะ จากนั้นเขาก็จะใส่ นี่ขอ น้ำค่ะน้ำเปล่านะคะ น้ำธรรมดา1ถ้วยนะคะ เอาไปล้างในหม้อเก่ามันนะคะเสียดายน้ำตาล นะ เสียดายน้ำตาล โอเคจากนั้นก็ ค่อยๆใส่ค่ะค่อยๆคนให้มันละลายไปน้ำกันนะคะ ผู้ใดสิใส่เป็นกะทิอีกก็ได้นะคะ แล้วแต่ ค่อยๆใส่ เอาบ่ได้ตั้งไฟนะคะน้ำตาลมันก็จะมาบ่เต็มที่มันสิละลายบ่เต็มที่หน่อยเสียดายน้ำตาลเลยเอามาล้างหม้อมันนะคะ โอเค เรียบร้อย คนให้เข้ากันอีกที่นึงค่ะ เช็คแป้งนะคะ อย่าให้แป้งเป็นก้อน ไม่น่าจะใส่วิธีกรองนะคะเดี๋ยวก่อนค่ะขอล้างมือแป๊บหนึ่งนะคะไปเอาตะแกรงแป๊บหนึ่งค่ะ น่าจะ กรองเพื่อบ่ให้แป้งมันเป็นก้อนนะคะ บางที่เฮานวดมันอาจสิออกว่าเมิดเนาะค่ะเนาะ จ้ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ ขอเวลาขยับหม้อนิดนึงเก็บตะแกรงแป๊บนึงนะคะ จากนั้นเขาก็จะแบ่งนะคะ เช็ดพื้นที่ค่ะ แบ่งเป็นสีขาวกับสีเขียวนะคะ อ่ะได้แล้วสีเขียวเขาก็จะเติมน้ำเฮลบูบอยลงไปนะคะ ขนาดของสีขึ้นอยู่ที่พี่น้องนะคะ ใส่น้อยใส่มากอยากให้ได้สีเข้มหรือสีไม่เข้มแล้วแต่นะจ๊ะ กะสีเอานะคะแม่น้อยก็จะเอาสีประมาณนี้บ่เข้มมากบ่อันนั้นมากเกินไป เขาจะเฮ็ดขนมชั้นดอกกุหลาบเขาก็หาพิมพ์ดอกกุหลาบมานะจ๊ะ มันจะมีหลายขนาดนะคะสำหรับพิมพ์ซิลิโคนนะคะอันนี้ขนาดใหญ่อันนี้ขนาดน้อยแม่น้อยจะเอาขนาดน้อยมาเฮ็ดก่อนทาน้ำมันพืชก่อนนะคะเพื่อว่าเวลาเขาแกะขนมออกมาแล้วมันจะได้แกะง่ายนะคะเวลาขนมชั้นเขาเฮ็ดแล้วเรียบร้อยนะคะ พยายามทาให้ทั่วเพราะว่าตรงข้างล่างมันจะเป็นช่องกีบนะคะใส่แป้งแบบนี้มันจะไปได้ทุกซอกเวลาเขาแกะขนมขนมเขาจะได้สวยนะคะทาให้ครบทุกอันจากนั้นก็นำไปนึ่งนะคะนึ่งให้พิมพ์มันร้อนก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยหยอดนะคะมื้อนี้แม่น้อยจะหยอดน่าจะได้3ชั้นค่ะเพราะว่าพิมพ์มันหน่อยนะคะ เขาจะเอาสีใดลงก่อนก็แล้วแต่เฮานะคะอยู่ที่ความชอบเลยนะคะเดี๋ยวแม่น้อยขอทาสีเสร็จทาน้ำมันเสร็จทาน้ำมันเสร็จแล้วแม่น้อยจะนำไปนึ่งให้พิมพ์มันร้อนก่อนนะคะจากนั้นเขาจะสิหยอดกันนะคะ พี่น้องจะเอาสีเขียวลงก่อนหรือจะเอาสีขาวลงก่อนสุดแท้แต่ความชอบนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนหนึ่งจ้ะ หนึ่งพิมพ์แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเราก็จะเปิดฝาขึ้นนะคะพยายามอย่าให้น้ำในฝานี่ไปโดนนะคะไปโดนพิมพ์นะคะ ทุกครั้งเราจะต้องเช็ดฝานะคะเวลาเปิดฝา นั่งถึงขึ้นมาปั๊บเราต้องเช็ดน้ำในฝาออกนะคะเวลาเราเอามาปิดอีกทีนึงมันจะบ่ได้หยดลงในขนมเฮานะคะจากนั้นเราก็จะหยอดลงไปชั้นแรกค่ะ ใส่สีหยังก่อนก็ได้นะคะ แม่น้อยจะแบ่งเป็นอย่างละเก้าเอาสีเขียวลงเก้า แล้วก็สิเอา สีขาวลงเก้านะคะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นสีขาวจ้ะ ขาวเริ่มก่อนเก้าชิ้น เขียวเริ่มก่อนเก้าชิ้นนะคะ เก้าหน้าเก้าหลังเนาะเฮ็ดไปทำบุญ โอเคจ้ะเดี๋ยวขยับตั้งอีกนิดนึงมันเทยากจ้ะ เมื่อกี้แบ่งฝั่งมันเพราะว่าแม่น้อยยันแม่น้อยจำบ่ได้ จำฝั่งสีบ่ได้นะคะ ระยะเวลาในการนึ่งเฮากะไว้ประมาณ5 นาทีนะคะ เพื่อความชัวร์ว่าสุกแท้แต่ละชั้นเนาะค่ะเนาะค่ะ หยอดลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะปิดฝาเลยค่ะทิ้งไว้5 นาทีนะคะเดี๋ยวค่อยมาเปิดนะคะ เน้นย้ำว่าทุกครั้งที่เปิดฝาระวังน้ำจากฝาหยดลงใส่ขนมนะคะแล้วก็เวลาเปิดฝาแล้วต้องเช็ดน้ำในฝาทุกครั้งนะคะก่อนจะลงไปปิดใหม่นะคะ มาดูชั้นที่2กันนะคะสำหรับชั้นที่2ก็เปิดฝาเอียงข้างออกนะคะน้ำจะได้ไม่หยดลงนะคะ เช็ดฝาทุกครั้ง ค่ะชั้นที่2เวลาสุกแล้วเขาจะเห็นว่าขนมมันจะเป็นเนี่ยค่ะใสๆอย่างนี้นะคะ ใส่สลับสีกันนะคะชั้นต่อไปก็ต้องใส่สลับสี ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ทุกครั้งที่เราจะเอาแป้งมาหยอดนะคะ พี่น้องต้องคนแป้งก่อนทุกครั้งนะคะ บ่ซั้นแป้งมันจะนอนก้นนะคะ จ้ะ ใส่ลงไปแล้วก็จะปิดไว้จั่งซี้ เฮ็ดทุกครั้งทุกชั้นแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จ้ะ จนว่ามันเต็มเบ้าขนมเฮานะคะ เฮาสิได้จักชั้นขึ้นอยู่นำฝีมือในการหยอดของเฮาค่ะ แม่น้อยก็หยอดบ่ท่อกันดอกค่ะ มือบางเทื่อก็บางกุหลาบด่างดอกก็สิมีความหนาของแต่ละสีบ่คือกันเนาะค่ะ จากนั้นเช็ดฝานะคะ เช็ดฝา ไม่ให้น้ำหยดแล้วก็ปิดไว้ ทำอย่างนี้จนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งตอนเสร็จเลยนะคะ หลังจากเฮานึ่งเสร็จแล้วนะคะ เฮาก็จะพักไว้ให้เย็น เวลาเฮาแกะ ดึงด้านข้างสองด้านข้างมันออกก่อนนะคะ กระทุ้งกระทุ้งด้านข้างฉีกออกจั่งซี้ค่ะ
ค่อยๆ ทำก็ได้ มือสั่นแท้
หิวข้าว <laughs> เนี่ย มันก็จะได้จั่งซี้นะคะ แกะออกมาก็สิประมาณจั่งซี้ เดี๋ยวแม่จะแกะให้เบิ่งนะคะ นึ่งไปยังไม่เสร็จเลย แม่พินมาพอดีค่ะ นะคะ ต้องค่อยๆ ลูดทั้งข้างออกจั่งซี้ก่อนนะคะ แล้วมันก็จะออกง่าย เพราะเราทาน้ำมันไว้แล้วนะคะ สวยไหมแม่พิน
สวย
แม่พินก็เพิ่งเลิกงานมารับขนมจะไปงานบุญ <laughs> แม่น้อยยังนึ่งบ่ทันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแกะให้เสร็จก่อนนะคะ จะแกะให้ดูนะจ๊ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเด้อจ้ะ สำหรับขนมชั้นดอกกุหลาบนะจ๊ะ ชอบสีอะไรสลับสีไหนก็เฮ็ดแบบอันนั้นเอากันเนาะค่ะ ตอนแม่น้อยสอนนะ แม่น้อยจะสอนสีเขียวกับสีขาวเนาะค่ะ ทีนี้พอมันเหลืออีกแถวหนึ่ง แม่น้อยก็เอาสีแดงมาใส่ในน้ำสลัดสีแดงนะคะ เฮลซ์บลูบอยใช่ไหมแม่พิน ชิมแล้วอร่อยแล้วนะจ๊ะ สวยแล้วนะจ๊ะ พร้อมแล้วที่จะนำไปทำบุญนะจ๊ะ มาฮับบุญนำกันนะจ๊ะ
จ้ะ
หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้า ดูอีกรอบนึงก่อนนะจ๊ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ เออ ลืมไปให้เบิ่งข้างหน้าก่อนนะคะ มาดูด้านหน้ากันจ้ะ สวยไหมจ๊ะ เฮาเล่นสีเล่นลายได้ คันบ่มักน้ำสลัดเฮลซ์บลูบอย อาจจะใส่เป็นน้ำดอกอัญชันก็ได้
ใช่ ใช่
เออ แล้วแต่นะคะ ทำให้ดูเป็นไกด์ไลน์แล้วไปทำเอานะจ๊ะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย